สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อ
เด็กหญิงสวรรตัน
ชื่อเล่นว่าน้อง
โตยูเค
เก่งมากค่ะ
ดีแก้ว
ยู แก้วค่ะ ยู เค ยู เค รู้จักตัวช้างไหม
เออ
ช้างภาษาอังกฤษว่าไงคะ
เอฟเอ็น
Elephant เก่งมากค่ะ นกล่ะคะ นกภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก
เบิร์ด
Bird
เป็นหนู
Bird นก แล้วแมวเหมียวล่ะคะ
ไม่เหนียว
ภาษาอังกฤษว่า
เคส
cat แล้วหมา bark bark ล่ะ สุนัข bark bark
สุนัขฟอกบอก
ภาษาอังกฤษว่า
สุนัขฟอกกอก
ภาษาอังกฤษว่าไงลูกอ่ะ
หมา
หมา ภาษาอังกฤษว่าไง
หมาตะบอกบอก
Dog a dog
ขอเจ้า
a dog เก่งมากเลย
อายุมุก
แล้วแล้วนกล่ะคะ นกนก
นั่นสิ
นก
นกเบิร์ด
bird เก่งค่ะ
อีนกมันอยู่นี่
นกมันอยู่นี่ ไปไหนคะ ปีนไปไหนแล้ว
มันไปไหนเอี้ยว
เดี๋ยวตกนะ
มีตัวไหนเดียว
บ๊ายบายค่ะก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บ